หลาย ๆ ท่านค่ะ อยากจะให้เน่มาแชร์วิธีการชงชาด้วยหม้อต้ม moka pot นะคะ หอมเข้มชา หวานกำลังดีนะคะเนี่ย ชามะนาวสดชื่นเลยอะแล้วก็ได้ความหวานมันของนมเข้ามาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็มาตามคำขอเลยนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านค่ะ อยากจะให้เน่มาแชร์วิธีการชงชาด้วยหม้อต้ม moka pot นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่จะมาแชร์วิธีการชงชา แล้วก็ทำสูตรชาให้เลยด้วยนะคะ ก็คือจะมี 3 สูตรค่ะ เป็นชาดำเย็น ชามะนาว แล้วก็ชานมเย็นนะคะ ก็เรียกว่าเป็น 3 เมนูชาที่เราจะต้องมีขายในร้านอยู่แล้วนะคะสำหรับชาวันนี้ที่เน่ใช้นะคะ เน่จะใช้เป็นตัวชาไต้หวันของเราเนี่ยค่ะ ชาไทยของ Oriental Coffee นะคะ เป็นใบชาบด แล้วก็เน่จะใช้เป็น moka pot ของเบลตินะคะ อันนี้เป็นรุ่น 3 cup ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือใครใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ อันนี้เป็นรุ่น 3 cup สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เน่ใช้เป็นแก้ว 16 ออนซ์ เพราะฉะนั้นก็คือใช้แค่ 3 cup ก็พอนะคะ แล้วก็จะมีเตาไฟฟ้านะคะ ก็แล้วแต่เลยนะคะ ใครใช้เตาไฟฟ้าใช้เตาแก๊สนะคะ เราจะมาเริ่มต้นชงชากันก่อนค่ะ วิธีการทำน้ำชานะคะ เน่ก็จะใส่ชานะคะ เอาให้เต็มตัวบาสเกตอันนี้นะคะ ซึ่งไม่ต้องกดนะคะ ไม่ต้องกดชา ใส่แค่แบบให้พอดีพอดีนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือใส่แบบพอดีพอดีไม่ต้องกดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวชาเขาจะฟูขึ้นอีกเยอะเลย เขาจะฟูมากกว่ากาแฟ เพราะฉะนั้นก็คือใส่แค่เนี้ยค่ะ เกลี่ยให้พอดีพอดีแค่นี้เองเนี่ยค่ะ เอาแค่เต็มแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะน้ำที่เราจะใส่มาในนี้ค่ะ ก็คือใส่มาที่ 5 ออน ซึ่งจริงๆแล้วก็จะเป็นใต้วาล์วพอดีนะคะเดี๋ยวเราดู ใช้น้ำร้อนนะคะนี่ก็ใส่มา 5 ออน ก็คือใต้วาล์วพอดีนะคะ แล้วเราก็เอาชาค่ะใส่ลงไป ซึ่งในก่อนหน้านี้เนี่ยเน่ได้มีการเปิดเตารอไว้แล้วนะคะ เราเปิดไปที่เลข 5 สุดได้เลยค่ะ เป็นการวอร์มเตารอไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็หมุนให้แน่นค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าไปกดตรงวาล์วเขาค่ะแล้วเราก็วางที่เตาได้เลย รอน้ำชาขึ้นมาค่ะ ออกมาแล้วค่ะ พอออกมาเราก็เบาหน่อยนะคะเอาเดี๋ยวเขาจะล้นเบาลงนิดนึงเดี๋ยวดูนะคะ เห็นไหมคะ เราก็ได้น้ำชามาเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมได้น้ำชาจาก moka pot มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเทดูนะคะว่าเราได้มากี่ออน เห็นไหมคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบ4ออนนะคะ อันนี้นะคะพอเราได้น้ำชามาแล้วนะคะ เราก็เอามาเก็บรวมๆใส่เหยือกเอาไว้ได้เลยค่ะแล้วก็ทำสะสมไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ค้างคืนเราไว้ใช้พรุ่งนี้ได้นะคะ ก็จะได้ชาที่เข้มข้นมากขึ้น อันนี้ก็เป็นน้ำชาที่เน่ทำเอามาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือเราจริงๆเราจะทำอย่างเงี้ยทีละแก้วต่อแก้วก็ได้ค่ะ แต่นี่ว่าจริงๆถ้าเราเก็บเอาไว้เนี่ยความร้อนของเขามันเบาลงอะค่ะ มันจะได้รสที่มันเข้มข้นมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือเราได้น้ำชาที่เน่ทำรวบรวมเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเน่ก็จะมาทำสูตรให้ดูนะคะเริ่มต้นค่ะแก้ว 16 ออนนะคะ ที่ชาดำเย็น สำหรับชาดำเย็นค่ะ เราก็จะใส่น้ำชานะคะ มาที่ 4 ออนค่ะ น้ำชาที่เราทำเอาไว้แล้วเนี่ยเราก็เทได้เลยค่ะแก้ว16ออนก็คือ4ออนนะคะก็คือประมาณ1สูตรนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วค่ะใส่น้ำเชื่อมหวานปกตินะคะน้ำเชื่อมปกติไซรัปของมิตรผลธรรมดาเนี่ยแหละค่ะที่1ออนนะคะหวานมากหวานน้อยเราก็ปรับสูตรกันเอาค่ะ1ออนน้ำเปล่าค่ะที่1ออนนะคะก็น้ำเปล่าธรรมดานี่เลยนี่นะคะไม่ต้องใช้น้ำร้อนนะคะน้ำธรรมดาเลยค่ะแค่นี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันใส่น้ำแข็ง เรียบร้อยแล้วค่ะชาดำเย็นของเรานะคะต่อไปค่ะเน่จะมาทำเป็นชามะนาวค่ะชามะนาวจาก moka pot นะคะก็เหมือนเดิมค่ะเราก็จะใส่น้ำชาที่4ออนเหมือนเดิมนะคะเน่ก็ใส่น้ำชามาค่ะ4ออน เทเลยนะคะ น้ำเชื่อมค่ะที่1ออน ก็อยากจะหวานมากหวานน้อยก็ปรับเพิ่มรสเอาค่ะแล้วก็น้ำมะนาวค่ะที่ครึ่งออนนะคะอันนี้เน่ใส่น้ำมะนาวในขวดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคือ1ปั๊มเท่ากับ 7.5 ml ครึ่งออนก็คือ2ปั๊มนะคะเอากดเลย1 2นี่นะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ1ออนนี่นะคะ1ออน คนให้เข้ากันค่ะ ถ้าเราจำสูตรง่ายๆนะคะชามะนาวก็คือชาดำเย็นนี่แหละค่ะแต่ว่าเอามาผสมน้ำมะนาวอีกครึ่งออนนะคะอันนี้ก็เป็นทริคในการจำสูตรง่ายๆแล้วก็คนให้เข้ากัน เรียบร้อยค่ะสำหรับชามะนาวค่ะแก้ว16ออนนะคะต่อไปชานมเย็นหรือว่าชาไทยเย็นค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ สูตรคือน้ำชา4ออนค่ะใส่มาเลย4ออนนี่นะคะ4ออนเสร็จแล้วเราก็เทเลยค่ะ ตามด้วยนมผสมค่ะ1ออนครึ่งนมผสม1ออนครึ่งก็คือนมข้นหวาน1ออนนมข้นจืดครึ่งออนนะคะสำหรับท่านที่ไม่ได้ผสมกันเอาไว้นะคะถ้าผสมกันเอาไว้แล้วก็1ออนครึ่งเลยค่ะใส่ลงไปเลยนะคะเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะใส่น้ำแข็ง แล้วก็เติมนมสดค่ะท็อปหน้านะคะชานมเย็นหรือว่าชาไทยเย็น โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ3สูตรเมนูชาไทยค่ะจาก moka pot ค่ะมีชาดำเย็นชามะนาวแล้วก็ชานมเย็นนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะว่าหวานมันหวานเปรี้ยวยังไงบ้างนะคะโอเคมาชิมกัน เดี๋ยวเราเริ่มที่ชาดำเย็นนะคะ หอมเข้มชาหวานกำลังดีนะคะเนี่ย มีความฝาดชาเบาๆเบาๆอันนี้ชาเราแช่ค้างคืนเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเข้มข้น ชามะนาวอร่อยมากมีความหวานความเปรี้ยวแบบกลมกล่อมมากเลยอะแล้วกลิ่นชาไม่หายนะ อร่อยอร่อยชามะนาวสดชื่นเลยอะดีมาก ทีนี้มาชานมเย็นนะคะ ก็คือความชาไม่หายนะคะ แล้วก็ได้ความหวานมันของนมเข้ามาด้วยค่ะ ถ้ายังไงเราเนี่ยมาแชร์ให้แล้วนะคะ ลองทำกันดูค่ะสำหรับเมนูชาดำเย็น ชามะนาว แล้วก็ชานมเย็นนะคะ ที่เราชงชามาจาก moka pot ค่ะ ก็ทำง่ายๆอย่างเงี้ยเราสูตรในการจำก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นแก้ว 16 ออนซ์นะคะ ถ้าคลิปต่อไปเดี๋ยวนี้จะทำแก้ว 22 ออนซ์มาให้นะคะสำหรับท่านที่ใช้ 22 ออนซ์ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ายังไงดูแล้วชอบหรือไม่ชอบมาคอมเมนต์กันได้นะคะ หรือว่าอยากจะแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมมือยินดีมากๆค่ะ หรือว่าอยากจะแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมก็ยินดีมากๆเลยนะคะ มีคำถามอะไรอยากให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร หรือว่าเมนูอะไรใหม่ๆ อร่อยๆ ก็บอกเข้ามาค่ะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆมาแชร์ให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ด้วยค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะสำหรับวันนี้กับ 3 ชาค่ะ ด้วย moka pot 3 cup นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ